ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 24 ครับ 2568 แล้วครับเด้อ นี่ครับ มาได้งัวตามบ้านตามคอกเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ ขึ้นรถแล้วครับ นี่ท้อง 9 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ โพนอ่างลาง ความสูง 135 บวกไปหา 140 เด้อครับ งัวดูกหมูครับพี่น้อง ถ่ายทั้งรถเลยเด้อครับ นี่ ถ่ายทั้งรถเลยครับ ทางโคราชชัยภูมิเขาเจ้าก็ขายทั้งรถดอกครับ ลูกตัวสองตัวสามต่อไปครับพี่น้อง ท้อง 9 เดือนสิออกแล้วครับ ครับ บรามันแดงพี่น้องเด้อ นี่งัวดูกหมู งัวจ่อยบ่เป็น เครื่องดำปื้อๆ นมไข่นมลงแล้วพี่น้อง ครับ ผมเชือกคล้องคอไว้อยู่ เพราะว่าเข้ามันหลุด ผมสิใส่เข้าให้ใหม่อยู่ครับ บ่ทันได้ไปหาเชือก เชือกเบิดครับ เบิ่งเนี่ยครับ นมลงแล้วเด้อครับ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลัง รับประกันแข้งขา ก็ให้ครับ 15 มื้อครับพี่น้อง นี่ บรามันหูจิ้มครับพี่น้องเด้อ หนาปึ๊ก นี่เอาไปลุ้นเอาเลยครับ ลูกตัวผู้ตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เบิ่งเลยครับ หน้าก็งามเด้อ หน้าบรามัน ก็ถือว่าฮู้อยู่ดอกครับ จับได้บายได้อยู่นี่ เลี้ยงดีอยู่ บ่เป็นหยังดอกครับ นั่นล่ะ เอาได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ เปิดราคาไว้ 22,500 เด้อครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งโลดครับ พุ่น หนาปึกส่ำโอ่งแดงครับพี่น้องเด้อ ท้องบรามันแดง 9 เดือน รับประกันท้องครับ 22,500 ถือว่าสุดคุ้มครับ เอาไปลุ้นเอาเลย ลูกตัวผู้ตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ นี่สุดยอดครับ นี่บรามันของแท้ครับ โอ้ย งัวจั่งซี้จ่อยบ่เป็นเด้อครับ กินบ่กินก็บ่จ่อยเนี่ยครับพี่น้อง งาม เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลัง บ่มีสีบ่มีเฟิงครับ นี่ครับ เอาประมาณนี้ละ ผมถ่ายเบิ่งทั้งรถครับ เพราะผมบ่ทันได้เฮ็ดเข้า บ่ทันใส่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าทางชัยภูมิโคราชเขาเจ้าก็ขายทั้งรถละ บ่เป็นหยังครับ ผมรับประกันครับ นมซีบ่มีติ่งเด้อ เต้านมลงแล้ว กะโพกลั่นแล้วครับ เอาไปรอกินน้องเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าสุดคุ้ม 135 บวกไปหา 140 ละ งัวหมู่นี้มันออกข้างครับ งัวบรามันน่ะ อ้วนคือโอ่งแดงนี่ 22,500 ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน พี่น้องโทรหาหลายๆ เมื่อวานเบิ่งเด้อ ฟ้าวเบิ่ง ผู้ใดสนใจก็ด่วนๆ เลย ผมแล่นส่งให้เลยครับพี่น้องเด้อ นี่หางก็งามเด้อพี่น้อง กกหางงามๆ เบิ่งสิ เบิ่งท้ายมัน เครื่องดำเปื้อๆ เครื่องห้างเผิงเลยเด้อครับ นี่เบิ่งเลยครับ กกหางงามเลย คอเข่าลงมาพี้ละครับ เบือลึง หนังหนา ซายใหญ่ดีครับ งัวแม่นี่ครับ 22,500 ครับ อ้าว ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ